สวัสดีค่ะ ดูดวงอาจารย์ก้อยกันกวีนะคะ คลิปนี้เรามาดูดวงครึ่งปีแรกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ เป็นคลิปของชาวราศีมีน ซึ่งชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมีนนะคะ เราจะดูแบบกว้างๆค่ะ เราจะดูระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ว่าชาวราศีมีนมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูเรื่องการงานการเงินความรักเรื่องสุขภาพและข้อเสนอแนะนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะดูอาจารย์ก้อยก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปดูดวงอาจารย์ก้อยค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ หยิบมาไพ่โดยภาพรวมสำหรับครึ่งปีแรกนะคะ หยิบมาเป็นไพ่แปดดาบค่ะ ไพ่แปดดาบเขาก็จะบอกว่าถึงแม้คุณจะเคร่งเครียดกับภาระหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เดิม หรือหวังว่า จะโยกย้าย แต่คุณก็รู้ว่าเป็นปีที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน หรือจะต้องปรับปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ ชาวราศีมีนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลค่ะ เป็นนักคิดนักวางแผน มีลางสังหรณ์แม่น เป็นคนที่คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ครึ่งปีแรกเนี่ยการปรับเปลี่ยนของคุณน่ะจะขึ้นอยู่กับพลังและศรัทธาและก็ความศรัทธาแรงกล้าที่คุณมีว่าจะมุ่งมั่นนะคะ ที่จะพิชิตกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น โดยภาพรวมแปดดาบไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็จะ เต็มใจและมีความสุขกับการทำงานและภารกิจที่ได้รับนะคะ ใบที่สองสนับสนุนในภาพรวมก่อนนะคะสำหรับชาวราศีมีนคือสิบถ้วยค่ะสิบถ้วยนี่คุณจะมีความโชคดีนะคะ ชาวราศีมีน เพราะผลกรรมความดีที่คุณกระทำนะคะ บุญเก่าหนุนนำค่ะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และก็จะได้มีทั้งมิตรสหายใหม่มิตรสหายเก่าเข้ามาช่วยเหลือในด้านของหน้าที่การงาน การเดินทางพบปะเจรจาผู้คนมากขึ้นจะมีช่องทางหรือมีโอกาสที่ดีขึ้นสำหรับคุณนะคะ การเรียนต่อการยื่นแบบประมูลงานหรือ การไปประชุมสัมมนาเพื่อที่จะหาแนวทางในการต่อยอดทางธุรกิจมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ แต่สิบถ้วยถ้าท่านใดที่ มีเรื่องของการทำงานกับครอบครัวนะคะ ในช่วงแรกจะรู้สึกกดดันนะคะ อาจจะเป็นงานที่เรายังไม่อยากจะทำหรือกดดันจากเรื่องของญาติพี่น้องเครือญาติเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้ที่จะต้องช่วยเหลือหรือเป็นเหมือนกับเป็นเสาหลักของครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกอาจจะดูเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะนำพาให้เศรษฐกิจหรือนำพาให้ ภารกิจที่คุณได้รับเนี่ยมีความสำเร็จด้วยเช่นกันค่ะ เราจะมาดูเรื่องการงานกันนะคะ การงานหนึ่งไม้เท้าค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะหนึ่งไม้เท้าก็จะแสดงถึงว่าส่วนใหญ่จะได้ข่าวดีได้ช่องทางในการทำมาหากินนะคะ แต่ทีนี้จะเป็นเรื่องว่าบางคนนะคะในช่วงนี้จนถึงประมาณเดือนกุมภาอาจจะมีเรื่องของความเครียดเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ภารกิจได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแลพวกเกี่ยวกับ นโยบายหรือเกี่ยวกับ บริวารก็อาจจะเครียดๆหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าจะสมัครงานเนี่ยช่วงมีนาเนี่ยจะมีเกณฑ์ขยับขยายได้ดีค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยถูกใจนะคะ การขยับขยายจะดีในช่วงพฤษพฤษภาคมค่ะ ทีนี้จะให้ระวังนะคะ การทำงานในช่วงมีนาเนี่ยชาวราศีมีนจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานอีก อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน หรือตัวของคุณเองมีการขยับขยาย อาจจะไปอยู่ที่แผนกอื่น หรือเดินทางมากขึ้นนะคะ และท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวอีกก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการเข้าไปหาพันธมิตรในในการทำงานหรือหุ้นส่วน แต่อันเนี้ยหนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็อย่าไปลงทุนอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ควรจะลงทุนที่เราชำนาญด้วยนะคะ ใบที่สองนะคะจะเป็นอัศวินถือไม้เท้าจะมาเป็นส่วนสนับสนุนเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ มีเกณฑ์การยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ ในแนวทางที่ดีขึ้นผู้ใหญ่สนับสนุน แต่ทีนี้ ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ช่วงมีนาถึงเมษาจะมีปัญหาเรื่องของพนักงานใน หรือลูกน้องในองค์กรของตัวเองเนี่ยมักจะมีปัญหาหรือ ขาดลาก็ไม่บอกก็จะทำให้ อาจจะต้องหาคนมาช่วยนะคะในช่วงมีนาเมษา ทีนี้ การทำธุรกิจบางอย่างเนี่ย ถ้าอัศวินถึงไม้เท้าเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ การติดต่อประสานงาน เพราะว่าอยู่ในสภาวะของการแข่งขันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่ทำกิจการส่วนตัวเนี่ยก็จะคงจะต้องวิ่งเต้นนะคะในด้านของงานในด้านของประชาสัมพันธ์ในด้านของการขอสินเชื่ออีก เพราะฉะนั้นเวลาจะขยับขยายก็ลองพิจารณานะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงผันผวน โดยภาพรวมคุณก็ยอมจะเหนื่อยค่ะ คุณยอมที่จะเหนื่อย แต่ว่าอัศวินถือไม้เท้าบางทีเราก็คิดเร็วทำเร็วเกินไป เพราะงั้นก็ก็พิจารณาให้รอบคอบนะคะ และก็ช่วงเมษาถึงพฤษภาเนี่ย จะเป็นช่วงที่บางครั้งเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการทำเอกสารนะคะ หรือการมีหุ้นส่วน หรือการไปติดต่องานที่จะต้องลงนามอะไรเป็น ลายลักษณ์อักษรก็ดูให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะตัวเองอาจจะผิดพลาดหรือเรื่องของเงื่อนไขตัวเองอาจจะจะถูกเอาเปรียบได้ และถ้าท่านใดที่ทำงานในองค์กรเนี่ย ช่วงมีนาเมษาจะเป็นช่วงที่ว่าจะน้อยใจจะน้อยใจเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีอาจจะเป็นเพราะชาวราศีมีนบางคนจะทำทั้งงานประจำงานเสริมเนี่ยทีนี้ข้อมูลข่าวสารข้อมูลอาจจะตกหล่นผิดพลาด อาจจะถูกตำหนินะคะในในขณะที่ก็จะมี พวกบริวารบางทีก็จะตำหนิเราต่อเงี้ยเพราะงั้นก็ต้องระวังนะคะทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการเงินกันค่ะสองไม้เท้าการเงินคือเข้ามาเรื่อยๆค่ะหรือบางทีกำลังรอเงินก้อนจากเรื่องของงานที่เราทำไปแล้วนะคะช่วงมีนานะคะถึงจะได้เงินตามจำนวนหรือ จะเป็นเรื่องของเกณฑ์ที่อยากจะขยับขยายหรือหาหุ้นส่วนอันนี้สองไม้เท้าเนี่ยการเงินของคุณได้มาดีก็จริงนะคะแต่คุณก็ยังมีเรื่องของส่วนตัวเรื่องของธุรกิจที่ต้องขยายหรือเรื่องของบุตรบริวารนะคะที่จะต้องศึกษาหรืออบรมสัมมนาคือยังต้องใช้จ่ายอยู่หรือแม้แต่เรื่องของการขยับขยายที่อยู่ที่อาศัย การขยับขยายเรื่องของออฟฟิศนะคะเพราะงั้นเนี่ยเงินได้มามันได้มาเรื่อยๆแต่รายจ่ายมันจ่ายมันจ่ายแบบร้อนจ่ายเพราะฉะนั้นคงจะต้องช่วงสี่เดือนแรกนะคะคงจะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะแต่ช่วงพฤษภาเนี่ย จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนมีเกณฑ์เรื่องของการเงินที่ดีนะคะไม่ว่าตัวของชาวราศีมีนบางคนจะทำเป็น ในหน้าตัวแทนค้าที่ดินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะมีผลประโยชน์เข้ามานะคะหรือแม้แต่ เหมือนกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะได้นะคะแต่นี้ถ้าถามถึงโชคลาภเนี่ยก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆก็คือ ก็คืออย่าไปลงอย่าไปทุ่มเทมากค่ะแต่ก็จะมีเข้ามาอยู่เสมอๆนะคะแต่โดยภาพรวม รายได้ที่ที่ตัวเองจะได้ก็มักจะได้จากการมุ่งมั่นทำหากินนะคะหรือการที่มองหาอาชีพอาชีพเสริมนะคะทีนี้เราจะมาดูเรื่องของเอ่อการเงินนะคะยังอยู่ในเรื่องการเงินใบที่สองค่ะสามถ้วยสามถ้วยเนี่ยมีช่องทางในการทำหากินเพิ่มขึ้นก็จะก็ก็จริงค่ะแต่ว่าอันเนี้ยชาวราศีมีนเป็นคนที่รักครอบครัวรักเพื่อนฝูงนะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามีทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บางทีจะเกี่ยวข้องกับเราเคยค้ำประกันนะคะหรือให้หยิบยืมเงินเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นผิดใจกับเพื่อนฝูงหรือบางทีจะเป็นช่วงของการมีคดีความได้นะคะโดยเฉพาะเดือนมีนาคมเดือนมีนาคมจะเป็นเรื่องของการเสียเงินโดยใช่เหตุจะเกี่ยวกับการมีคดีความหรือบางทีเราอาจจะไปลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินไป นะคะก็อาจจะเกิดปัญหาได้สามถ้วยบางทีให้ระวังนะคะการค้ำประกันไปแล้วหรือการให้หยิบยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนแล้วชาวราศีมีนจะต้องบางทีจะต้องจ่าย จ่ายในส่วนที่ที่เป็น เรื่องของตัวเองจะต้องไปรับผิดชอบนะคะยังแต่ว่าโดยภาพรวมถ้าหากมีปัญหาเนี่ยผู้ใหญ่จะช่วยนะคะหรือถ้าท่านใดทำกิจการเนี่ยท่านก็จะสามารถเอ่อเหมือนกับขอยื่นกู้นะคะก็จะได้รับการพิจารณานะคะแต่ทีนี้ ในช่วงมีนากับเมษาจะเป็นเรื่องของคดีความอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเสริมนิดนึงค่ะ ไม่ว่าจะเราจะเป็นกรณีของของเจ้าหนี้ ถ้าเป็นกรณีของเจ้าหนี้เนี่ยเราจะต้องพยายามเอ่อเอ่อเหมือนกับพูดคุยกันดีๆนะคะ แล้วก็แต่คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีถ้าหากในสถานะที่เป็นลูกหนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกหนี้นะจะรู้สึกว่าเจ้าหนี้นะพูดจากับเราไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะบอกว่าสามถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ควรปรับความเข้าใจกันอารมณ์อร่วยกัน แล้วมันจะมีทางออกนะคะ มันจะมีการยืดหยุ่นนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของความรักกันเลยค่ะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ความรักคนมีคู่ สามไม้เท้าก็อาจจะมีระแวง อาจจะมีรู้สึกน้อยใจนะคะ เพราะคนรักก็อาจจะทำงานเยอะนะคะ สามไม้เท้านี้บางที เป็นเรื่องของการติดต่อผู้คนมากมาย แต่โดยภาพรวมเนี่ยคู่ครองคนรักยังช่วยเหลือหรือกำลังจะมองหาธุรกิจ หรืออยากจะร่วมหุ้นกับคู่ครองคนรักด้วยเหมือนกัน แล้วก็คนรักก็ให้ทรัพย์สินหรือมีสิ่งของนะคะ เพราะงั้นเนี่ยยังรักกันดี แต่ก็น้อยใจที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่โดยภาพรวมนะคะ ช่วงช่วงปีใหม่ก็หาโอกาสเดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดู ความรักของคนที่คบหาดูใจกันเป็นแฟน เก้าเหรียญ เก้าเหรียญนี้ต้องระมัดระวังนะคะ การ การคบกันมาจู่ๆก็ความรักก็มีปัญหาบางทีจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ ภาระหน้าที่ที่แต่ละคนไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็อารมณ์ก็อาจจะหงุดหงิดง่ายหรือมีทิฐิอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เริ่มเข้ามามีบทบาทนะคะ ก็เลยทำให้ชาวราศีมีนมีปัญหากันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าหากว่าปรับความเข้าใจกันได้ก็ลองคุยกันนะคะ แต่ว่าไพ่เก้าเหรียญมันคือทัศนคติเริ่มไม่ไม่ตรงกันนะคะ แล้วอาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องความรักของคนโสดค่ะ คนโสด The Strength นะคะ เป็นอันนี้เป็นภาพที่ว่าคนโสดเนี่ยจริงๆจะมุ่งมั่นทำมาหากินมากกว่า แต่ก็มีเกณฑ์นะคะว่าจู่ๆก็จะมีคนมาชอบ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ทีนี้ใบที่มาสนับสนุนต่อ Wheel of Fortune ก็คือคนโสดก็ยังรู้สึกลังเล แต่อาจารย์ก็จะพูดโดยภาพรวมค่ะว่าไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ถ้าถึงเวลาที่ใช่หรือว่าเป็นคนที่ที่เหมาะสม เวลาและโอกาสมันจะเอื้ออำนวยให้คนโสดมีความรักแท้ มีคนที่ดีเข้ามา เพราะฉะนั้นคนโสดอยู่กับภารกิจอยู่กับหน้าที่การงานนะคะ จะสบายใจกว่านะคะ จะโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่า อันนี้เราจะมาดูเรื่องสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายหยิบมาเป็น The Empress The Empress โดยภาพรวมก็แข็งแรงดี หรือถ้าหากว่า ท่านใดนะคะที่แบบว่า สุขภาพร่างกายไม่ดีเนี่ยแต่พอครึ่งปีแรกเนี่ยก็จะได้รับการรักษาที่ดีนะคะร่างกายก็จะมาเป็นแข็งแรงปกติค่ะแต่ก็ระวังเรื่องของกระดูกระวังเรื่องของน้ำหนักเพิ่มนะคะอาหารการกินอากาศแปรปรวนและเดือนมีนาถึงเดือนเมษาระมัดระวังเรื่องของการใช้ยวดยานพาหนะ การดื่มเฉลิมฉลองนะคะเมาไม่ขับนะคะและก็ที่สำคัญนะคะ ระวังเรื่องของความเครียดด้วยค่ะการไหลเวียนโลหิตผิดปกตินะคะทีนี้เราจะมาดู ข้อข้อเสนอแนะนะคะอัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบสำหรับชาวราศีมีนนะคะคุณเป็นคนดีเป็นคนมุ่งมั่น มีความอุตสาหะพร้อมที่จะทุ่มเทการทำงานทุกอย่างแต่ว่าการทุ่มเทไปก็อาจจะได้รับคำติชมคำนินทาคุณอย่าไปท้อนะคะเพราะว่าโดยภาพรวมของชาวราศีมีนต่อไปนี้นะคะศัตรูจะแพ้ภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะคะหรือบางทีศัตรูอริที่เคยว่าเราเนี่ยจะห่างหายหรือโยกย้ายกันไปนะคะโดยภาพรวมก็คือขอให้อดทนและก็ใจเย็นๆนะคะอย่าต่อล้อต่อเถียงเพราะว่าคนราศีมีนยังมีอะไรที่ต้องทำเยอะและก็ทำด้วยความเต็มใจและมีความสุขค่ะ เอาละค่ะอาจารย์ก้อยก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านมีความโชคดีประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะและก็สวัสดีนะคะ